เอาเอาเอาเร็วเร็วขุนใกล้ได้แล้วครับ มือใหม่หัดครับ ตัวใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เร็วเร็วสิเร็วสิ
ไหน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 โอ้โหตะโกกด้วย โอ้โห
โอ้ย
ครับ ของแท้ครับตะโกกครับแม่น้ำประสัก สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม พี่น่าจะไปตกปลาแม่น้ำป่าสักเนาะ เอ่อ จากบ้านพี่นานี่ก็เดินทางอีกประมาณสี่กิโลเนาะ หมายแม่น้ำป่าสักครับเดี๋ยวไปรุ่นกันเนาะ จะได้ไม่ต้องเอ่อหมายธรรมชาติก็ได้เสียตังค์นะท่านผู้ชม แต่เราไม่ต้องเสียตังค์เนาะ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันครับ ครับตอนนี้มาถึงหมายแล้วครับ เป็นแม่น้ำป่าสักเนาะ นี่ครับ มีแพป่าเก่าเนาะ น้ำไหลแห้งอยู่ด้วยมือนี่ นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่น้าชินนั่งมองนี่เนาะนี่เอาของมาเก็บไว้แล้ว กิ้งลิงกิ้งลิงกิ้งลิง
เดินอ่ะพี่นะ กี่ฟุตเนี่ย เอาแล้ว
ห้ามนมปังครับผม มาหน้าดิน หน้ากิโกนี่บ่อยอย่างเว้ย ครับท่านผู้ชมมือนี้สมาชิกมาหลายเลยฮะสมาชิกหันหน้ามาทางนี้หน่อยเด้ โอเค นี่สู้สู้สู้ครับผม มือนี้น้องๆมาตกน้ำครับหลายคน บ่เหงาครับ ลงได้สบายเนาะเพราะว่าเป็นแม่น้ำท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า รอบผู้ใดสิดังก้อนกันเนาะ นี่ ติดแล้วท่านผู้ชม
ลาบแน่ๆตรงนี้จะน่าจะสูสี
ป่ายังบ่หู
ครับแต่วันนะวันนี้ ลาบปลา
ตะกอกครับมั้ง
มันนิ่ง
โอ้ย เฮ้ยเอาสวิงมาหน่อยดิ ลืมหยิบสวิงมา นึกว่า นึกว่าคันของมนตรีมัน เรียบร้อยท่านผู้ชม
สุดยอด
อ่า
น้ำแห้งเลยครับผมตัวนี้
ครับ ของแท้ครับตะโกครับแม่น้ำประสัก สุดยอดสุดยอดท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม สุดยอด ตะโกกแม่น้ำเนาะ เยี่ยมเยี่ยมขั้นซีฟู้ดครับ สุดยอดครับ เอาเอาเอาเร็วเร็วขุนไก่ได้แล้วครับ มือใหม่หัดครับ ตัวใหญ่ไหมใหญ่ไหม
เร็วเร็วสิเร็วสิ
ไหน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 โอ้โหตะโกกด้วย
เอองัดไปให้มันพ้นน้ำไว้
โอ้โห
ก่อนโอ้ย
ตะโกกด้วยครับ นี่
โอ้ย
เอาขุนไก่ขุนไก่
เข้าหมิ่นจะตาย
เอาขุนไก่จับหน่อย
เอาเลย
ไหนเอาเอาชัดๆโอ้นี่ มาแล้วมาแล้วตะโกกเข้าครับวันนี้
เอาไปเดินก็เดี๋ยวมันหลุด
แม่น้ำ มันมัน
ที่นัด
ไซส์เดียวกันเลยว่ะ อยู่แล้วท่านผู้ชมท่านผู้ชมอยู่แล้วอยู่แล้วนี่ อ่า นี่ครับ ปลากระมัง อ้วนอ้วนมันมัน ปลาแม่น้ำสุดยอดครับ ปลากำลังเข่าเลย อยู่แล้วครับนี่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  ตัวดีแล้วครับเข่าแล้วเข่าแล้ว เอาเอา แจมแจมแจม ผู้ชม นี่ครับตัวสวยเลย แจมแจม นี่ สุดยอด ครับ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะหมานหมานอยู่ สำหรับการตกปลาแม่น้ำเนาะครับ นี่ครับ มาไกลๆด้วย ตะโกก สองตัว ปลากระมังอีกเนาะ ถือว่า สุดยอดครับ เห็นปะ ก็ เดี๋ยวมื้อนี้มีเมนูนะครับเด้อเดี๋ยวติดตามกันนะเดี๋ยวพี่นาสิมีเมนูลาบปลาตะโกกเนาะ ต้มหัวกับซี่โครงสดน้ำ โอ้ เดี๋ยวลองไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดของพี่นาเป็นแบบไหนเนาะ ปลาแม่น้ำสุดยอดครับดูด ครับพี่น้องท่านผู้ชม พี่นาสิ เอาปลาต้มยำจาก ตัวนี้กับเอ่อ ปลาตะโกกตัวนึงแล้วก็ปลากระมังตัวนึงแล้วก็ปลาตะเพียนน้อยตัวนึงเนาะ ส่วนที่เหลือนี่เอาไว้ลาบมือหลังเนาะตะโกกกับกระมังตัวใหญ่นี่ อ่ะ เครื่องเคียงพี่หน้านี่บักหลายเลยครับนี่ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมกระเทียมต้นหอมรากผักชีน้ำ ใส่หลายๆแซ่บหลายครับผมท่านผู้ชม มา พี่น่าจะใส่หม้อละ เครื่อง เห็นบ่ ต้มปลา หามาได้กับเฮ็ดกินจังซี่แหละครับ นี่พริกลูกโดดเนาะ ใส่เข้าไปแซ่บๆครับ อ่ะลองเฮ็ดเบิ่งเด้อสูตรไผสูตรมันครับท่านผู้ชม ก็ ใส่ น้ำปลาใส่ชูรสใส่น้ำมันหอย เกลือหน่อยนึงเนาะ ปรุงเครื่องไป ผู้ใดชอบแบบใดก็ใส่ไปเนาะสูตรไผสูตรมันครับผม บ่ว่ากันเนาะอ่ะ ปิดฝาครับเดี๋ยวให้เครื่องมันร้อน อ่ะ นี่ เอาไว้ลาบอีกสองตัวเนาะ นี่แหละ ต้มแค่นี้ก็พอแล้วครับ น้ำเดือดละ ใส่มือนี่แหละ จับปลาใส่ไปเลยครับ โอ้ย น้ำพี่หน้าหน่อยอยู่แล้วว่ะท่านผู้ชม จำนี่เลยเนาะน้ำหน่อยแข็งๆ พี่หน้าสิใส่ใบกะเพราเด้อจังหอมท่านผู้ชม เดี๋ยวฟ้าไปจะแตะมันปิดฝาก่อนเดี๋ยวมันสิข้าว ปิดได้เด้ออย่าคนเด้อครับเด้อ พอแล้วเนาะ ซ้ำนี่แหละ ปิดแก๊สละ คุณผู้ชม เดี๋ยวมาตักปลากัน อืมหัว ลูกโดดพี่หน้าไปไหนเบิดวะ โอ้ หอมหอม ปลาแม่น้ำทั้งสิ้นแล้วครับ นี่ ใบกะเพราใส่เข้าไป ใส่ใบกะเพราหอมครับ บักนาวใส่ มาครับพี่น้อง มากินข้าวน้ำกันได้อ เอา แซ่บๆ นี่ครับ โอเคแซ่บ